SMG News.
Siam Motors Group เยี่ยมชม Hino Motor Manufacturing เก็บตกภาพบรรยากาศความสนุกสนานกับศึกดวลแข้ง SMG Football Cup 2023 เมื่อเร็วๆนี้คณะผู้บริหารและทีมงาน Steering Committee ของ SMG Manufacturing Cup นำโดยดร.พอพล รุจนพิชกรรมการผู้จัดการบริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด และ MD กลุ่ม SMG Manufacturing Cup ได้เข้าเยี่ยมชมบริษัท Hino Motor Manufacturing ประเทศไทย สุวรรณภูมิโมโนซุคุริเซ็นเตอร์ หรือ Hino โรงงาน 4 สุวรรณภูมิ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิต และการประหยัดพลังงาน รวมถึงการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับมาประยุกต์ใช้กับบริษัทต่างๆ ในกลุ่ม SMG Manufacturing Cup ต่อไป ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการแข่งขัน SMG Football Cup 2023 กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของบริษัทต่างๆ ในกลุ่มสยามกลการรอบคัดเลือกที่ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายนที่ผ่านมา โดยมีทีมนักฟุตบอลจากกลุ่มสยามกลการเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 38 ทีม 38 บริษัท บรรยากาศการแข่งขันจะเป็นอย่างไร วันนี้ SMG Connect มีภาพบรรยากาศมาให้ชมค่ะ